Lakoi Dota 2 สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 15 การเปลี่ยนฮีโร่ที่ลาก่อยชอบที่สุดใน patch 7.36 เนี่ยเนื่องจาก patch นี้ใหญ่มากๆ และล่าสุดก็มีคอมเมนต์ว่าอยากได้สรุปหน่อยว่าเปลี่ยนอะไรบ้างนะก็เลยจัดให้สำหรับคลิปนี้นะ แน่นอนว่าด้วยความที่ฮีโร่ทุกตัวเนี่ยมีสกิลติดตัวหมด และมี facet ให้เลือก 2 อันทุกตัวนะ จะให้สรุปโดยที่ย่อลงมามันก็คงเป็นไปไม่ได้เนื่องจากว่าก็คือทุกตัวมันเปลี่ยนหมดจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นใครอยากดูเวอร์ชันเต็มๆเนี่ยก็ไปดูคลิป 2 ชั่วโมงที่อัพให้เมื่อวานได้ และคลิปนี้นะฮะผมก็ได้คัดมานะ 15 ตัวที่ผมชอบที่สุดที่เปลี่ยนใน patch 7.36 ว่ามีตัวอะไรบ้าง จะได้เห็นภาพกันสำหรับคนที่อยากดูย่อๆว่า patch นี้เนี่ยมันหน้าตาประมาณไหนนะคือ ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวที่เปลี่ยนเยอะๆนั่นแหละ แล้วก็ตัวที่เหลือเนี่ยก็มีเปลี่ยนกลางๆบ้าง เปลี่ยนน้อยๆบ้าง แล้วแต่ตัวนะฮะ ก็เดี๋ยวจะพูดให้ว่าไฮไลท์ patch 7.36 คืออะไร และ 15 ตัวที่ผมชอบที่สุดคืออะไรบ้างนะว่าแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ต้องมีช่วงขายของตอนคลิปเดินไหมคลิปนี้ ไม่ต้องมีก็ได้เนอะก็จัดเลยแล้วกันเนอะก็ฝ่ายทีนึงว่าวันที่ 30 นี้นะมีพูดงาน YouTube Thailand ครบรอบ 10 ปีนะครับที่ M Sphere นะก็ติดตามกันได้นะ เดี๋ยวแปะลิงก์ลงทะเบียนไว้ให้ใน description นะครับผมอ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ patch นี้เนี่ยมีสิ่งใหญ่ๆ อยู่ 2 อย่างที่ต้องเข้าใจง่ายมาก อย่างแรกคือ innate abilities หรือสกิลติดตัวนะ ผมเห็นบางคนใช้คำว่าอัตลักษณ์ก็พอไหวอยู่นะ ก็สกิลติดตัวแล้วกันเนอะเป็นสกิลติดตัวที่ฮีโร่ทุกตัวนะ มีแตกต่างกันตั้งแต่เวลหนึ่งเลยคือเริ่มมาปุ๊บมีเลย ซึ่งคอนเซปต์เนี่ยมันมีบางตัวที่มีก่อนหน้านี้แล้ว อย่างเช่น Team Protector อย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้ว หรือ Monkey King อย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้ว ถ้าให้เข้าใจง่ายนึกถึง Monkey King ก็ได้ที่เกิดเริ่มเกมมาปุ๊บมันมี Mischief เลยอะที่แปลงร่างเป็นต้นไม้ได้นั่นแหละ มันคือนั่นเลย แต่แค่ว่าฮีโร่ทุกตัวเนี่ยมีอันนี้หมดเท่าเทียมกันแล้ว เท่านั้นเองนะครับซึ่งก็จะมีครบเลยทุกตัวนะครับอย่างของ Legion Commander เนี่ยก็จะมีไอ้สกิล Moment of Courage เนี่ยตั้งแต่เวล1กังก้าเนี่ยก็มี Timebringer ตั้งแต่เวล1ของบางตัวเนี่ยเป็นสกิล innate ที่สามารถอัพเพิ่มได้ก็จะสูงสุดไปที่5เวล นึกภาพโล่ mana ของเมดูซ่าเกิดมาถึงมีเลยแล้วอัพเพิ่มได้ บางตัวเนี่ยก็เหมือนเป็นสกิลติดตัวที่ไม่ต้องอัพเพิ่ม อัพเพิ่มไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรียกว่า facet หรือแปลไทยอาจจะแปลว่าด้าน หรือแปลว่าแง่มุมอย่างเงี้ยเนาะ ก็อันนี้ก็ง่ายมากๆ ก็แค่ฮีโร่หนึ่งตัวเนี่ยมันจะมีเหมือน customization ได้คือ สามารถเลือกได้ว่าเราจะ buff สกิลไหน 1-2 อย่าง ซึ่งต้องบอกว่าฮีโร่หลาย ๆ ตัวเนี่ยเขาก็เอาเหมือนฟีเจอร์ของสกิลเดิมที่แยกออกมามาอยู่ใน facet แทน เช่น Anti-Mage กดสกิล3เนี่ยของเดิมเนี่ยมันสะท้อนสกิลได้แล้วเขาก็ปรับให้การสะท้อนสกิลเป็น facet แทน คือถ้าเกิดเราไม่เลือก facet อันนั้นเนี่ยก็สะท้อนไม่ได้กลายเป็นแค่โล่บล็อกสกิลเฉย ๆ แทนเป็นต้นนะครับ อย่างอันเนี้ยอย่างตัวอย่างตรงเนี้ยไวเปอร์สามารถเลือกได้ระหว่างจะทำให้พิษระเบิดได้จาก Poison Attack หรือทำให้การตั้งรับดีขึ้นใน Lethal Toxin ก็คือเวลาเอาตัวเองไปจุ่มบ่อพิษอ่ะมันจะติด Corrosive Skin ที่เปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้นนะฮะส่วน Wraith King เนี่ยเลือกได้เลยระหว่างสกิลเรียกกระดูกกับสกิล ดาบอันใหม่ ซึ่งเวลาตีเนี่ยมันจะตีแรงขึ้นมี damage เสริมเพิ่มมา อย่างเงี้ยทำให้ฮีโร่หนึ่งตัวเนี่ยสามารถเล่นได้ 2 แบบตาม facet ที่เราเลือก ซึ่งทุกตัวเนี่ยมีไออันเนี้ยสิ่งเหล่าเนี้ยของตัวเองหมดเลย ถามว่าเวลาดูในการเล่นจริงมาเปลี่ยนอยู่ขนาดนั้นไหมมันก็ไม่เชิงเปลี่ยนแบบอุ้ยตัวนี้ทำอะไรแบบเปลี่ยนไปเลยเป็นคนละตัวไม่เป็นแบบนั้นนะแต่แต่ละตัวบางตัวก็เปลี่ยนเยอะบางตัวก็เปลี่ยนน้อยเดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง ก็บอกอีกทีนะ ถ้าไล่ดูเนี่ยมันก็จะเยอะมากๆนะ เพราะทุกตัวในเกมเนี่ยฮีโร่ทุกตัวเนี่ยมันจะมาโผล่ในหน้านี้หมดเลยนะในการอ่าน patch ที่นานที่สุดครั้งหนึ่งที่เคยอ่านมาเลยนะแต่เดี๋ยวเราจะไปที่ตัวที่ชอบเลยนะ ผมจะข้ามไปนะ แล้วก็ไปที่ 15 ตัวที่ผมชอบนะ ก็หลักๆนี่ก็คือผมข้ามไปเลยนะเนี่ยอเบดอนเกิดไวขึ้นอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวนะผมจะเลื่อนไวนิดนึงนะ <laughs> อเบดอนเกิดไวขึ้นอย่างเงี้ยอาคามิดได้ตังตอนเริ่มต้นได้จาก facet อย่างเงี้ยนะแต่ตัวแรกที่ผมเลือกมาครับก็คือเบนนะเนื่องจากผมชอบ 2 อย่าง อย่างแรกก็คือนี่เลยนะ innate ของเบนคือการได้ stat ของเบนเนี่ยจะถูกกระจายไปที่ 3 stat เท่ากันเสมอโอ้โหอันนี้อย่างชอบเนี่ยคือไม่ว่าจะมี stat เพิ่มเติมมาจากไหนเนี่ยสุดท้ายมันจะโดนเกลี่ยเท่ากันนั่นเอง ซึ่งนี่ไม่เท่าไหร่แต่ที่ผมชอบจริงๆคืออันนี้ Nightmare นะ Sleepwalk นะทำให้ศัตรูที่โดนหลับเนี่ยเดินในทิศทางที่เราเลือกได้เหมือนหลับละเมอเดิน <laughs> แค่นี้แหละผมชอบแค่นี้แหละว่าแบบมันคิดได้ไงวะก็อันนี้เป็นตัวแรกนะที่ผมชอบนะฮะก็สังเกตว่าเนี่ยแหละคือเรียกว่า facet คือถ้าสมมติผมเลือกด้านซ้ายเนี่ยก็คือเบนตีเร็วขึ้น ระหว่างที่ตีศัตรูที่โดนหลับอยู่ ก็จะไม่ได้อันนี้นะคือศัตรูก็จะไม่ได้เดินนั่นเองก็เราก็ต้องเลือกว่าเราจะเอาอะไรในเกมเกมนั้นนะครับผม ไปต่อที่ตัวที่2นะฮะที่ผมชอบส่วนตัวสุดๆก็คือไลออนนั่นเองนะไลออนเนี่ยมีความฮาหลายอย่างอย่างแรกนะคือ innate ของไลออนนะก็คือจะได้ 20%ที่ debuff ศัตรูนานขึ้น และเวทแรงขึ้น 20% 90 วิหลังจะเกิดแปลว่าเป็นฮีโร่ที่ต้องตายถึงจะเก่งนะวันนี้อย่างเพี้ยนเลยนะ <laughs> แถมตายแล้วเกิดมาต้องรีบไป fight ด้วยนะ ต้องรีบไปแบบยัด skill ใส่ฮีโร่ภายใน 90 วิหลังเกิดอย่างเงี้ย โอ้โห คืออะไร แล้วก็อันนี้หามาก Fist of Death หลังได้ulti Finger Death ครับไลออนจะเปลี่ยนเป็นร่างตีใกล้ มีระยะตี 250 และได้ damage เพิ่ม 40 บวกกับ 30 คูณ stack เข้าไปเป็นเวลา 20 วิ และศัตรูที่โดนฆ่าจากการต่อยของเราเนี่ย ภายใน 3 วิเนี่ยเราจะได้ stack เพิ่มอีกด้วย และตอนตีใกล้เนี่ยสามารถตีกระจายได้อีกด้วย แล้วกระจายแบบค่อนข้างใหญ่เลย650ระยะ ตลกจัดไลออนฉีดนิ้วเสร็จแล้ววิ่งไปต่อยไล่ต่อยคนได้ถึง 20 วินะอันนี้ยังกับ buff ulti มาซี่อย่างเงี้ย โอ้โหอย่างชอบเลยนี่นะก็เดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นไลออนสายวิ่งไล่ต่อยคนนั่นเองนะก็นี่แหละเป็นตัวที่ 2 ที่ชอบมากๆนะฮะ ตัวที่ 3 อยู่ห่างกันไม่มากก็คือไลแคนไลแคนอันนี้เนี่ยไม่ได้เชิงชอบลักษณะ skill แต่ชอบแนวคิดในการออกแบบก็คือมาถึง skill innate ของไลแคนก่อนคือ Apex Predator เนี่ยคือไลแคนเนี่ยยิ่งเวลเยอะ จะยิ่งตี creep ป่าแรงขึ้นนั่นเองนะก็คืออารมณ์เหมือนฟาร์มเร็วขึ้นอ่ะแต่ก็ไม่ได้อะไรมากก็เฉยๆเนาะแต่ว่าที่ผมชอบคือ facet ด้านขวาเอาเทียบกันเลยดีกว่าด้านขวากับด้านซ้ายนะ คือฮีโร่อย่างไลแคนเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ ใช้คำว่าฮีโร่ควบคุมหลายตัวเนอะถ้าเป็นสมัยก่อนเนอะก็คือถ้าเราเล่น Lycan เนี่ยแล้วเราคุมหลายตัวไม่ค่อยเก่งเนี่ยมันจะเล่น Lycan ไม่ค่อยได้ก็เลยเป็นฮีโร่ที่มือใหม่ไม่ค่อยเล่น แต่ว่า patch เนี่ยมันมีการเปลี่ยนที่อันนึงที่เห็นได้ชัดคือฮีโร่สไตล์เนี่ยเขาจะปรับเป็นว่าอยากเล่นหลายตัวก็เลือกอันนึง ถ้าอยากเล่นตัวเดียวให้เลือกอีกอันนึงแบบมันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะมาก อย่างเรื่องของ Lycan เนี่ยถ้าเป็นเลือก facet ฝั่งซ้าย Pack Leader เนี่ยก็คือทำให้ไอตัว Shapeshift อะทำให้ลูกๆเราเนี่ยวิ่งไวกับติด cri ด้วย แล้วก็ทำให้เวลามีฮีโร่ตายเนี่ยจะอยู่ร่างหมาป่านานขึ้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเอาจริงมันเป็น feature skill เดิมอยู่แล้วแค่ว่ามันย้ายมาอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกอีกอันนึงเนี่ยไอเวลาเรากด ulti เนี่ยลูกๆเราจะไม่ได้วิ่งไวแล้วก็จะไม่ได้ติด cri นั่นเอง ทีเนี้ยอีกฝั่งหนึ่งคืออะไร อีกฝั่งหนึ่งคือเขาจะเปลี่ยน Summon Wolf เป็น Spirit Wolf ไปเลยที่ควบคุมไม่ได้แล้วก็โจมตีไม่ได้ด้วย แต่แค่ว่ามันจะวิ่งตาม buff เราเพิ่มเลือดและเพิ่ม damage ให้เราแค่นี้เลย เพราะฉะนั้นชัดเจนมากว่าไอเนี่ยคือ Lycan สายที่เล่นตัวเดียวนะคือไม่ต้องคุมหลายตัวอีกแล้ว คือ skill หนึ่งเนี่ยไม่ใช่ skill เรียกลูกแล้วนะ กลายเป็น skill buff เพิ่มเลือดแล้วเพิ่ม damage เฉยๆ ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้ดูหวือหวาได้มากกว่านี้ แต่อันนี้มันน่าจะเป็นแบบเบื้องต้นน่ะที่ทำให้ Lycan เป็นฮีโร่ที่ไม่ต้องคุมอะไรหลายตัวอีกต่อไป เป็น Lycan สายเล่นคนเดียว อย่างแท้ true นะถ้าเราอัพ facet อันนี้นะนี่เป็นเหตุผลที่ ผมชอบการเปลี่ยนอันนี้นะของ Lycan ให้เป็นตัวที่ 3 ในคลิปนี้ ซึ่งไม่ได้มีแค่ Lycan ตัวเดียวที่ปรับแบบนี้ Visage เป็นอีกตัวหนึ่งที่เห็นภาพเหมือนกันคือ ถ้าเลือก facet ฝั่งขวาเนี่ยไหนๆพูดถึงแล้ว มันจะมีโหมด Familiars อัตโนมัตินะครับ คือเนี่ยมันจะวิ่งมาหาเราโจมตีตัวที่เราตี แล้วเราก็สามารถไล่ Stone Form ได้ แต่ก็ไล่จากตัวฮีโร่ไปเลยอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะ คือเหมือนอารมณ์ว่าค้างคาวอัตโนมัติไปเลยอะ่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะหนึ่งของ patch นี้นะครับ ตัวที่ 4 นะไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าไอตัวเอฟเฟกมันค่อนข้างฮาคือมีโป้นั่นเองนะนี่เลยนะมีโป้ครับ Innate Ability คือสามารถเลือกได้มากกว่าคนอื่น เวลาใช้ token item creep ป่าโอ้โห นี่เลือกของได้ แล้วก็ facet นี่ดีทั้งคู่เลยนะ ฝั่งซ้ายคือเพิ่มปริมาณของตัวโคลนได้ จากมีสูงสุด 4 ตัวเป็น 5 ตัวเลยนะ แล้วความตลกคือนี่เลยนะฝั่งนี้นะ ขวาเนี่ย Pack Rat เนี่ย ถ้าเลือกมาปุ๊บ สามารถใส่ไอเทมอะไรก็ได้ในช่องไอเทม creep ป่า แล้วก็ไอตัวโคลนเนี่ย ได้โบนัสจากไอเทมนั้นเลยนะ โอ้โห เป็นไง ยกเว้น 3 ค่า stat หลัก ก็คือมีโป้เนี่ย จริงๆไอตัวร่างโคลนมันก๊อป boost ได้อยู่แล้วถูกไหมแต่ถ้าเราอัพ facet อันเนี้ย ถ้าเราเลือกอันเนี้ย เหมือนมันก๊อปไอเทมตัวหลักได้ 2 ช่องเลย ซึ่งค่อนข้างปั่นมากเลยนะว่าจะเป็นไอเทมชิ้นไหน แล้วก็มารอดูได้ว่ามีโป้ใน patch นี้เนี่ย เขาจะเลือกอันไหนกัน จะเลือกมอมีโป้เน้นปริมาณ หรือเน้นคุณภาพเน้นไอเทมนั่นเองนะ <laughs> แต่เสียดายอย่างหนึ่งคือ cooldown ไม่แยกกันนะเนี่ย ถ้ามีโป้หรือโคลนอ่ะใช้ไอเทมในช่องเนี้ยช่อง creep ป่าเนี่ยไอตัวที่เหลือเนี่ยไอเทมก็จะ cooldown เช่นกัน แต่แค่ว่าจะลดลง 50%ไอลดลง 50%เนี่ยก็ทำให้ไอเทมชิ้นนั้นอ่ะ cooldown มาไวขึ้นนะ แต่ว่าแค่มันใช้4ครั้งไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ และตัวต่อไปตัวที่ 6 ครับติดกันไปเลยนะก็คือมิราน่านั่นเองมิราน่าเนี่ยผมชอบมากๆคือไอตัว Facet ไอ Innate เฉยๆนะ Innate คือทำให้ Healing Lotus heal มิราน่ากับเพื่อนได้แรงขึ้น 20% ซึ่งไม่ได้แย่นะ Healing Lotus เป็นไอเทมเด้งเลือดที่ใช้กันเยอะถูกไหมใน patch ตั้งแต่ไอบอเราเข้ามาเนี่ยแต่เนี้ยมันเข้าธีมกับเหมือนเนื้อเรื่องของฮีโร่ตัวนี้คือมิราน่าเป็นเหมือนลัทธิบูชาเทพเจ้าดอกบัวอันนั้นนะก็เลยมีอันนี้ขึ้นมาซึ่งเฮ้ยมันเจ๋งมันเอาเนื้อเรื่องตัวเข้ามาและไม่เพียงแค่นั้นนี่เลยครับ Facet เลือกระหว่างพระจันทร์กับพระอาทิตย์นะครับคือถ้าเลือกอันเนี้ยก็จะเป็น Moonlight Shadow ปกติถ้าเลือกฝั่งซ้ายแต่ฝั่งขวาครับมี skill ใหม่ชื่อ Solar Flare ซึ่งเนี่ยผมชอบเป็นพิเศษเพราะในล่าสุดของอนิเมะ Dota ชื่อ อะไร Dragon Blood เนี่ยที่เอาจริงก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วก็คนดูก็ดูไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยแต่ว่าเอาเป็นว่าในเนื้อเรื่องในซีรีส์อนิเมะของ Dota คือมิลาน่าฉากสุดท้ายเนี่ยอันนี้ spoil นะแต่คง spoil ได้แหละเพราะว่าอาจจะไม่ได้มีใครดูแล้วก็คือมิลาน่าเนี่ยเดินทางจากแบบลัทธิพระจันทร์กลายเป็นเจ้าหญิงแห่งพระอาทิตย์ในฉากท้ายๆแล้วโหพลังแบบสเกลไกลมากเก่งมากไอเราก็สงสัยเฮ้ยแล้วมิลาน่าพระอาทิตย์มันจะมาเข้าเกมยังไงโอ้นี่ไงคือเหมือนก็เลยแบบตอบโจทย์นี้เลยนะ Solar Flare ulti ใหม่ครับคือแทนที่จะหายตัวเนี่ยคือบวกเลยเป็นสายบวกเลยคือยิ่งนานยิ่งได้ buff เยอะจากอันเนี้ยยิ่งมองเห็นไกลขึ้น ได้ buff ตีไวแล้ววิ่งไวขึ้นเนี่ยเพื่อนก็ได้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับผมก็เป็น skill ใหม่ที่เจ๋งมากซึ่งตัวส่วนตัวคือว้าวเพราะว่ามันเข้ากับความเป็นพระอาทิตย์พระจันทร์ของมิราน่าเนี่ยแหละตัวถัดไปที่ปรับเยอะมากๆสำหรับผมอาจจะเยอะสุดในเกมนี้ตัวหนึ่งเลยก็ได้ก็คือ Morphling นะ Morphling เนี่ยไอตัว Innate เนี่ยเฉยๆก็คือทำให้ได้ stat ทุกๆครึ่งเวลแทนที่จะทุกๆเวลก็แค่เหมือนได้ถี่ขึ้นเนาะแต่ว่านี่เลยได้ stat เพิ่มจากเวลาอัพ stat จากแต้ม skill ด้วยนะแต่ว่าเขาก็เอาไอตัว stat ที่ได้จากการอัพ skill Adaptive Strike อันเดิมออกไปมันก็เจ้ากันไปแต่ทีนี้อันที่ผมแบบหูเจ๋งมากคือนี่เลย เลือก facet ได้ถ้าเลือกสีเขียวเนี่ย Morphling จะเป็นสาย agi เหมือนเดิมไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดเลือกสีแดงอันนี้ครับ Flow อันนี้ครับ Morphling จะกลายเป็นสาย Strength ครับโอ้เป็นไง Morphling กลายเป็นสาย Strength แล้วก็ทำให้ค่า agi ของ Morphling เนี่ยที่มันไม่ได้สำคัญแล้วเนี่ย ช่วยในการลด cooldown ของไอเทมแทน ไม่ใช่ไอเทมสิถอดคำว่าไอเทมออกไปไม่เกี่ยวกับไอเทมนะก็คือ cooldown ของ skill นั่นเองนะก็คือหลักๆเนี่ยผมคิดว่ามันใช้คู่กับ skill Morph แหละเนี่ย ก็คือเวลาแปลงร่างเป็นฮีโร่ศัตรูเนี่ย cooldown ของ skill เนี่ยจะขึ้นอยู่กับอัตราส่วน agi กับ strength ก่อนแปลงร่างนั่นเองนะก็จะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือน Morphling สายแปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้วเอาฮีโร่ศัตรูมาเล่นแบบ cooldown น้อยๆได้ส่วนก่อนแปลงร่างเนี่ยก็จะเป็นเหมือนสายยิง stun ใส่ศัตรูอย่างเงี้ยซึ่งน่าสนใจมากๆนะตรงที่มันเปลี่ยนสไตล์การเล่นของฮีโร่ไปเลยจากแค่ facet อันนี้นะครับอ่ะทีนี้ต่อจาก Morphling จริงๆน่าสนใจหลายตัวนะเลื่อนผ่านในโมเอต้าเนี่ยปักจุดเกิดได้นากามี skill ใหม่ที่น่าจะดู sup ได้ดีขึ้นต่างๆแต่ทีนี้ตัวต่อไปที่ผมเลือกมานะก็คือ Omniknight นะ Omniknight นี่คือส่วนตัว ให้คะแนนพิศวาสส่วนตัวเยอะเนื่องจากว่านี่เลย Innate Ability อันนี้ได้ Degen Aura กลับมานะ Omniknight เนี่ยมี skill เนี่ยมานานมากๆ แล้วก็มันหายไปช่วงหนึ่งใช่ไหม Degen Aura คือออร่าที่จะ slow ศัตรูรอบๆได้นะครับผม ซึ่งส่วนตัวรู้สึกว่าไม่มี skill เนี่ยมันไม่ใช่ Omniknight เลยอะพอได้อันนี้กลับมาเนี่ยก็เลยเฮ้ยมันมาแล้ววะแถมมีไอเนี่ย facet ที่นี่ด้วยนะ ยิ่งศัตรูนะอยู่ภายใต้ Degen Aura นานแค่ไหน Omniknight damage ต่อศัตรูตัวนั้น จะยิ่งแรงขึ้นนะฮะโอ้โหแบบสายไล่ทุบถึงหน้าบ่อนี่ก็คือต้องกลับมาแล้วนะ แถมเนี่ยถ้าเกิดเราอัพ ulti แต้มเต็มเนี่ยนี่ slow ถึง 40%เลยนะ แล้วก็อันนี้เหมือนสายไล่ทุบใช่ไหมแล้วก็ facet อีกอันนึงเป็นสาย heal นะเวลาเรา damage ศัตรูด้วยอะไรก็ตามเราจะได้ heal เข้ามาด้วยนะเอาจริงมันก็เป็นเหมือนสาย damage ได้แค่ว่าเน้นเอาตัวรอดมากกว่าด้วยอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ Repel ตอนนี้ก็มีAghanim Shard อัปเกรดที่ทำให้มีต้านเวทกับเป้าหมายที่กด Repel ใส่ด้วย ก็จะกลายเป็นแบบ BKB แท้ๆแล้วก่อนหน้านี้เป็น BKB กึ่งๆนะเพราะไม่ได้ต้าน damage เท่าไหร่นะฮะ โอเค ทีนี้ไปต่อที่ตัวที่ 8 นะครับ ที่ชอบมากๆก็คือหยุดกันอีกแล้ว Oracle นั่นเองนะอันนี้ชอบมากตรงอันนี้แหละ Innate Ability เนี่ยตลกดี คือ Oracle เนี่ยสามารถรู้ได้ว่า rune ถัดไปจะเกิดตรงไหน โอ้โห แล้วคือรู้ทุก rune ด้วยนะ เล่น combo กับเพื่อนที่เป็นสายเก็บ rune พวก Storm อย่างเงี้ย โอ้โห อย่างโกงได้ rune ตลอดทุกอัน ไปยืนรอได้เลยนะฮะ แล้วก็ตัว facet เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากก็จะแบ่งเป็นเหมือนสายเวท damage กับสาย heal นะฮะ ประมาณนี้สำหรับ Oracle คือชอบแค่ว่ามันประกาศ rune ได้นี่แหละ ตัวถัดไปที่จะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือ Sand King ครับผม Sand King เนี่ยเจ๋งเนื่องจากที่ว่าไอ้ Classic Finale เนี่ยมันปรับมาเป็น innate แทนคือเอาทั้ง skill เนี่ยมาเป็น innate เลย แค่เอาตัวเลขลงนิดนึงเอา damage ลงนิดหน่อยแล้วก็ไม่ slow แล้ว แต่ว่ามี damage เวลาศัตรูตัวระเบิด เวลาเราล้านเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ แต่ทีเนี้ยความเจ๋งของ Sand King คือได้ skill ใหม่มาเลยคือชื่อ Stinger นะ ซึ่งทำให้สามารถเอาหางปัด damage ศัตรูได้ ซึ่งไอหางเนี่ยมีเวลา damage ตาม damage ของเรา และ slow ด้วย และ cooldown น้อยมากๆด้วยถ้าอัพเต็มทำให้ Sand King เนี่ยมีความน่าสนใจตรงที่ว่าอาจจะสามารถเล่นเป็นสายตีออกของ damage ได้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย Sand King สาย damage เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้มาก่อน เนื่องจากว่าเป็นฮีโร่แบบสายเวท pure ๆเลย ก็จะเน้น ulti เน้น Sandstorm เน้นป่วนเผาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็นี่เลยมี facet ที่ทำให้เลือกระหว่าง Sandstorm หายตัวกับ Sandstorm วิ่งตามเราโดยความเร็วที่ค่อนข้างไวด้วยนะไอ้เนี่ย <laughs> แล้วเวลามุดนี่ Sandstorm ลอยตามด้วยเอาจริงอันขวานี่น่าสนใจมาก เพราะว่ามันเกาะติดเราแบบค่อนข้างดีมากเลยนะ แล้วก็ทำให้เรามี damage จากพายุทรายตลอดเวลาไม่ว่าเราจะเดินไกลแค่ไหนก็ตาม โอเค ไปต่อจาก Sand King ตัวที่ชอบตัวถัดไปอันดับที่ 10 นะ ตัวที่ 10 นะ อันนี้ไม่ได้เรียงตามอันดับแบบว่าชอบที่สุดตัวสุดท้ายไม่ใช่นะ อันนี้คือ 15 ตัวเนี้ยชอบสุด แต่ว่าไม่ได้มาไล่ในนี้อีกทีหนึ่งก็คือ Shadow Shaman นะ แต่จริงถ้าจะให้ผม rank 1ถึง15 ในเนี้ย ตัวที่ติด rank 1เนี่ย น่าจะเป็นตัวนี้แหละ <laughs> น่าจะเป็นตัวนี้แหละ Shadow Shaman เป็นตัวอันดับหนึ่งในใจสำหรับผมที่ผมอยากดูที่สุดแล้วใน patch นี้นะ เพราะมันดูฮาทุกอันเลย เริ่มจาก innate น่ะไอ้ Foul Play เนี่ย ก็คือเวลา Shaman เนี่ยโดน damage ถึงตายเนี่ย จะรอดเป็นไก่ที่เหลือเลือด1นะครับผม โดยที่จะ Hex ตัวเอง 3 วิเหลือเลือด 1 แล้วก็ Move Speed 10%เนี่ย และ Song Dispel ด้วย ก็คือจะถอด stun อะไรก็ตามของเราอะออกไปเลยแล้วก็เป็นไก่วิ่งหนีออกมาได้อย่างเงี้ย เอาเรื่องมาเลยนะอันนี้เหมือนอารมณ์แบบ มันน่าจะ feel เหมือน Aeon Disk อะแค่ว่าเราจะกลายเป็นไก่อะแล้วก็วิ่งออกมาไม่อาจจะทำให้เรางัด skill อะไรส่วนกันไปได้อาจจะหันกลับไป Shackle หันกลับไป Hex ก็ได้อย่างเงี้ยอันนี้ innate เลยนะได้เพิ่มเลยนะ แล้วก็ความบ้าบอคืออันนี้ด้วย facet นี่ก็ฮาเหมือนกันคือ ถ้าเราเลือกอันนี้นะก็คือ Hex ใช้ใส่เพื่อนได้ โดยที่เพื่อนจะกลายเป็นไก่ แล้วก็จะมี illusion ไก่ 3 ตัวที่ทำตัวงงๆ แล้วก็ความฮาคือเขาอธิบายละเอียดมาก ร่างปลอมไก่นั้นจะควบคุมไม่ได้และพยายามทำให้ศัตรูงง ไก่หนึ่งตัวจะยืนเฉยๆ ไก่หนึ่งตัวจะเดินเดินออกไป แล้วไก่หนึ่งตัวก็จะอีกตัวสุดท้ายอ่ะ ก็คือจะไม่ยืนเฉยๆ ก็จะเดินเดินมั่วซั่วอย่างเงี้ย โคตรฮานะครับ แล้วประเด็นคือไอ้ Foul Play เนี่ยเวลาเราจะตายใช่ป่ะที่เราแปลงร่างเป็นไก่อะจะมี illusion ไก่ 3 ตัวออกมาด้วยเหมือนเวลาเรากด Hex ใส่เพื่อนด้วยนะ โอ้โหนี่มัน skill save เพื่อนจะชัดๆ อย่างเจ๋ง แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้ก็ฮาเหมือนกันคือ ward งู10อัน จะรวมเป็นอันเดียว <laughs> เป็นวอร์ดงูยักษ์นะครับผม damage 10เท่า แล้วก็ได้ตังค์แจกตังค์ศัตรู10เท่าด้วยแต่เลือดนี่ก็เยอะมากเหมือนกัน เป็นวอร์ดงูยักษ์แต่ยังไงผมก็ชอบฝั่งซ้ายมากกว่านะ ผมอยากเห็น Shaman ไก่หมูมากเลย คือไม่รู้เอาตัวรอดดีขึ้นสุดๆเลยอะ ตัวถัดไปนะครับ อันนี้ตัวที่เท่าไหร่ละตัวที่ 11 นะครับผมก็คือ Silencer นะ Silencer นี่ก็ไอ innate ไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันขโมย int ศัตรูได้ซึ่ง Silencer มันทำได้อยู่แล้วนะแค่ move ออกมานะแต่อันนี้เลยนะ Silencer ไม่สามารถถูกใบได้ โอ้โหยังเจ๋ง โอ้โหนี่เราเกิดมาเพื่อใบเขาเราจะโดนใบได้ยังไงใช่ไหมอันนี้คือเหมาะมากนะกับ Silencer นะฮะก็อีกอันหนึ่งก็เจ๋งเหมือนกันอีกอันหนึ่งคือ Global Silence เนี่ยเวลามันจบเนี่ยมันจะมีใบซ้ำอีกรอบหนึ่งก็คือ สมมุติว่าเรากด Global Silence ไปแล้วศัตรูกด Manta แก้อะไรเงี้ยจะโดนอีกรอบทันทีเลยนะแต่จะสั้นลงเอาไว้แบบแก้ทางพวกนั้นกลับอีกทีหนึ่งซึ่งอันนี้ก็เจ๋งเหมือนกันนะ แล้วไม่ใช่แค่ facet ที่แบบมันดูเจ๋งแต่ว่า skill ทั้งหมดของ Silencer เนี่ยมันถูก rework ไปเป็นว่ายิ่งเราใบ้ศัตรูซ้ำๆด้วย skill 1กับ skill 2เนี่ย ไอศัตรูจะยิ่งโดน slow และโดน damage จาก last word ที่ตัวนี้กลายเป็น passive แล้วด้วยนะครับผมก็ปรับเยอะเลยนะคือตอนเนี้ยถ้าเกิดศัตรูโดน Arcane Curse แล้วกด skill อะไรก็ตามเนี่ยใบ้ไปเลย 2 วินะครับใบ้ไปเลยด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันดีขึ้นนะ Arcane Curse มันดีขึ้นพอสมควรนะ Gale Wisdom เนี่ยยิง 4 ครั้งใบ้ได้ด้วยเนี่ยเป็นไงเห็นไหมดูดีขึ้นเยอะนะ Silencer เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดู top เลยนะ เป็นตัว top ที่โดนปรับไปนะ อ่ะ ทีนี้ตัวที่ 12 ไปต่อก็คือ Sniper Sniper นี่อันที่ไม่ค่อยชอบมากคือไอตัว Take Aim เนี่ย ตัว Take Aim มันไม่ได้ไอตัวระยะตีละ มันไปอยู่ที่ Innate แทน ซึ่งมันจะเรียกว่า up พร้อม ulti เพราะฉะนั้น Sniper ช่วงต้นเกมจะยิงสั้นลงนิดนึงถ้าเราไม่ได้ถ้าเทียบกับอัพ Take Aim นำสมัยก่อนนะ แต่สิ่งที่ผมชอบมากคืออันนี้เลยนะ เวลา Take Aim Active Facet ฝั่งเนี่ย Sniper จะไม่โผล่ในหมอกเวลาโจมตีศัตรูหูดีมาก คือเกมเนี่ยการทำงานของมันปกติคือเวลาเราตีใครเนี่ย คนนั้นจะเห็นเราเสมอนะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม อันนี้ผมคิดว่า ถ้าใช้กับ skin sniper ที่เป็นปืน default ที่กระสุนมันล่องหนน่ะขี้โกงมากเลย แต่ถ้าใช้กับ skin sniper ที่เป็นกระสุนเลเซอร์อันนี้ไม่ดีเพราะว่าเลเซอร์มันเหมือนมันจะบอกว่ายิงมาจากทางไหนนะแต่ว่าถ้าเป็นกระสุนเปล่าๆนี่คือถ้าไม่สังเกตไม่เห็นทิศทางด้วยซ้ำอ่ะถ้าเป็นเลเซอร์มันเห็นไงมันลอยมาจากตรงไหนก็แถวๆนั้นแหละแต่ว่าถ้าเป็นกระสุนเปล่าๆอ่ะโอ้โหแทบไม่รู้เลยนะจะบอกให้นะตายไม่รู้ตัวนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ดีคือการเป็น shrapnel ระเบิดเปรี้ยงเข้าไป damage คูณ4แต่ว่า เหลือเวลาเหลือแค่วิเดียวอย่างเงี้ยก็จะประมาณนี้สำหรับ sniper Take Aim แบบที่เอาระยะยิงออกไปเนี่ยมีการบวกเกราะให้ตอนกดใช้ด้วยนะแต่ในเวลาก็เหลือแค่3วิแต่มี talent บวกให้เหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวนี้ headshot เนี่ยถ้ายิ่งอยู่ใกล้เราเนี่ยจะยิ่งดันศัตรูมากขึ้นด้วยซึ่งก็แน่นอนว่าดีขึ้นนะครับ3ตัวสุดท้ายมาดูกันมีตัวอะไรบ้างตัวหนึ่งที่ชอบส่วนตัวก็คือ Storm Spirit Storm เนี่ยผมชอบอันนี้ครับ innate ของเขานะก็คือเวลาฆ่าศัตรูได้เนี่ยหรือมีศัตรูใกล้ๆตายเนี่ยจะได้ชาร์จมาซึ่งเพิ่ม mana regen เวลาอัพ ulti ปุ๊บก็ได้ชาร์จเพิ่มแล้วก็เวลาตายเสียชาร์จไปแล้วก็เวลาได้ชาร์จเนี่ยได้ mana regen ถาวรด้วยอันเนี้ยที่ชอบส่วนตัวเพราะว่ามันเหมือนกับ Bloodstone สมัยก่อนที่เป็นไอเทมหลักของ Storm Spirit เลยนะคือ Bloodstone สมัยก่อนเนี่ยมันอันนี้เลยคือเวลาฆ่าฮีโร่ได้มันจะมีชาร์จเก็บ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 แล้วเวลาตายชาร์จหายแล้ว Storm เนี่ยเวลาเล่นออก Bloodstone แล้วมีชาร์จเยอะๆเนี่ยโอ้โหเล่นมันมาก mana regen มันขึ้นเร็วมากซึ่งอันเนี้ยเขาก็เอาไอตัว feature เนี่ยกลับมาให้ Storm โดยเฉพาะเลยนะซึ่งอันนี้ค่อนข้างชอบส่วน facet เนี่ยก็เฉยๆนะก็ Electric Vortex เนี่ยทำให้เวลาศัตรูโดนดูดเนี่ยแล้วเขาพยายามโจมตีเราภายใน6วิเนี่ยเขาจะโดน overload ระเบิดทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้ทำให้ตัววิญญาณไฟฟ้าเราเนี่ยเดินได้นะครับผมซึ่งก็ดีทั้งคู่แหละแต่ว่าถ้าเป็น damage เสริมเนี่ยก็น่าจะเป็นฝั่งซ้ายมากกว่าถ้าเป็นฝั่งขวาก็อาจจะคล่องขึ้นในเรื่องของการวาง remnant นั่นเองนะครับผม ตัวที่14นะตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ Techies นั่นเองนะเนื่องจาก Techies เนี่ยมี facet ถึง3อันนะฮะไอ innate เนี่ยก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรไอ Mindful Sigh เนาะส่วนนี่เลยนะ facet อันแรกคือ Squeeze Scope ยิ่งตีเร็วยิ่งตีไกลขึ้น ไม่เท่าไหร่มาดูที่2 Spleen Secret Sauce อันนี้ damage กับไอ damage ตัวเองเนี่ยเพิ่มตามเลือดของเราคือยิ่งเราเลือดเยอะยิ่ง Blast Off แรงก็คือเป็นสายทุ่มตัวเองใส่ศัตรูนั่นเองนะแล้วก็สุดท้ายนี่สุดๆจัดๆก็คือใช้ไอเทมใน backpack ได้เหมือนกับว่าอยู่ใน Inventory เลย <laughs> อันนี้นะครับอย่างเทพก่อเกิดตำนาน Techies 9 ช่องนะแต่ว่าแน่นอนมันต้อง late game มากๆนะถึงจะมี9ช่องได้แต่ว่าโอ้โหแค่คิดก็บ้าบอแล้วมีใช้ของใน9ช่องเนี่ยเพราะฉะนั้นแค่บรรทัดนี้เนี่ยก็คือตลกมากแล้วนะรอดูเลยว่า Techies 9 ช่องจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะฮะ และสุดท้ายท้ายสุดอันดับที่15ในคลิปนี้ที่ผมชอบมากๆก็คือ Vengeful Spirit นะครับผม Vengeful เนี่ยคือมันมีกิมมิคที่เจ๋งมากคืออันเนี้ย Soul Strike อันนี้ผมชอบมากๆเลย ก็เริ่มจาก Innate ก่อนแล้วกัน Innate คือ skill ติดตัว Vengeful เนี่ยเวลาฮีโร่ศัตรูฆ่าเราเขาจะโดน debuff จนเขาตายทำให้เรายิงเขาแรงขึ้นก็เข้าตีมแบบล้างแค้นอะไรเงี้ยเนาะแต่ทีเนี้ย facet Soul Strike อันเนี้ยครับฝั่งขวาเนี่ยทำให้ Vengeful ตีเร็วขึ้นและนี่เลย สามารถยิงวิญญาณของตัวเองที่ไปต่อยศัตรูทำให้จำนวนของเราเนี่ยเหมือนเป็นตีใกล้ ทำให้ Vengeful ที่เลือกเนี่ยเป็นฮีโร่ตัวเดียวในเกมที่สามารถเป็นตัวตีไกลนะ ที่ใช้เอฟเฟกต์ตีไกลได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น Battle Fury ตี burn mana แบบตีใกล้ หรือตีติด stun จาก Basher ได้นั่นเองนะซึ่งน่าสนใจมากกับ Vengeful สาย carry ที่จะเลือกอันนี้นะ และกับอีกอันหนึ่งคือ Magic Missile แรงขึ้นตามจำนวน last hit ที่ศัตรูมี โอ้โห ยิง carry แรงขึ้นอย่างเงี้ย ก็เป็นการออกแบบที่ตลกที่ผมชอบตรงที่ว่ามันล้อกับการที่สมัยก่อนอ่ะ เวลา Vengeful มันยิงคนอ่ะ มันยิงตัวเองลอยไปชนศัตรูมันเป็นอย่างเงี้ยมาสักพักเลย แล้วไอเนี้ยมันก็เอาอันนั้นกลับมาคือยิงตัวเองไปต่อยศัตรูนะ ก็เลยนึกถึงสมัยก่อนดีก็เลยชอบมากนะฮะ ก็นี่แหละนะครับก็คือ 15 การเปลี่ยนฮีโร่ที่ลาก่อยชอบที่สุดนะก็อันเนี้ยจุดประสงค์คลิปนี้คือให้ทุกคนเห็นธีมว่าฮีโร่มันเปลี่ยนหน้าตาประมาณไหน มันเป็นอย่างนี้แหละแทบทุกตัวเลย แล้วก็มีหลายตัวมากไม่ได้พูดถึงเลย100กว่าตัวไม่ได้พูดถึงแล้วก็ไปดูได้ในคลิป 2 ชั่วโมงนะอย่างที่บอก ก็ เล่าทุกตัวเลยในคลิปนั้นนะฮะ มันเปลี่ยนหมดเลยนะ ทีนี้ตัวสุดท้ายก่อนที่จะจบคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดถึงตัวหนึ่งที่เป็นฮีโร่ที่ผมคิดว่า มันอีหยังว่าที่สุดใน patch แล้วอะคือมันสำหรับผมมันเป็นการ nerf ที่รุนแรงมากๆ คือ Tinker นะ Tinker นี่โคตรแปลกเลยคือ ไม่ได้อยู่ใน 15 ตัวนั้นเพราะว่ามันไม่ได้ผมไม่ได้ชอบที่มันโดนเปลี่ยนแบบนี้ แต่ว่ามันโดนเปลี่ยนเยอะจริงก็คือ หลักๆคือ rearm เนี่ยไม่ได้รี cooldown item แล้ว หนักไหมหัวอาการหนักจัดๆ rearm ไม่รี item แล้วอะแล้วก็ได้ innate ที่เวลามี int เพิ่มขึ้นเนี่ยจะลด cooldown item ได้ โดยสูงสุด 60%แต่มันก็แทนที่ rearm ไม่ได้อะคือ rearm มันคือรีไปเลยไง อันนี้แค่ cooldown สั้นลงนึกออกไหม แล้วก็ skill จรวดหายไปด้วย กลายเป็น March the Machine แทน อย่างเงี้ยเลเซอร์ก็ไม่มีเลเซอร์หมู่แล้วต้องไปอัพ talent เวล15แทนถ้าจะเอาเลเซอร์หมู่ คือ Tinker เนี่ยดูแบบดูแปลกไปอย่างมากเลยสำหรับผม เพราะว่า rearm item ไม่ได้ทำให้ Tinker เนี่ยไม่สามารถใช้ Soul Ring ได้ ไม่สามารถใช้ blink ได้ ไม่สามารถใช้พวก Shiva Guard ได้อีกต่อไปอย่างเงี้ยออกมาเพื่อรีกด mana เด้งเด้งเด้งเนี่ย ไม่ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้น Tinker เนี่ยเป็นฮีโร่ตัวเดียวใน list ทั้งหมดเนี่ยที่แบบอ่านแล้วคือเหมือนก็ไม่รู้เลยว่าจะเล่นยังไงอะนะ ก็คืออยากดูเลยว่าโปรจะเอาไปเล่นยังไง แต่ว่าได้ข่าวว่าวันแรกเนี่ย win rate Tinker เหลือ 30%อย่างเงี้ยนะ ก็ <laughs> งงมากจริงตัวนี้ใครที่พอรู้มันเล่นยังไงก็มาคอมเมนต์แชร์กันได้นะ ใครที่เป็นแฟนคลับ Tinker นี่ผมว่าน่าจะมีเศร้าอยู่อะ โอเคก็เป็นอันจบสำหรับคลิปนี้นะครับ 15 ฮีโร่ที่ลาก่อยชอบที่สุดในการเปลี่ยน patch 7.36 นะครับผม ก็หวังว่าทุกคนอาจจะเห็นภาพว่า patch นี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ซึ่งเอาจริงไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ใครที่แบบเฮ้ยคิดว่าแบบตามไม่ทันแล้วอะไรเงี้ย คือค่อยๆตามมาก็ได้นะ หรือไปดูเกมจริงเลย เดี๋ยวผมจะเริ่มอัพเกมจริงแล้วในวันถัดไปเลยนะ ไปดูเกมจริงแล้วแบบเราแค่ดูทีละตัว 10 ตัวในเกมอย่างเงี้ย ก็จะค่อยๆเข้าใจมากขึ้น ซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็เปลี่ยนไม่เยอะมากนะฮีโร่แต่ละตัวอารมณ์ยังเหมือนเดิมนะ อาจจะยกเว้น Tinker แล้วก็ยกเว้น skill ใหม่บางตัว จริงๆมันมีแบบต้อง mention skill ใหม่บางตัวด้วย เช่น Faceless Void อย่างเงี้ย Faceless Void นี่คือเป็นมีมมากคือไอ้ Time Zone มันอะแต่ว่าไม่ได้เอามาใส่ตรงนี้เพราะมันก็ปรับแค่นั้นจริงๆ Faceless Void จริงดูกลัวมากนะแล้วนะแถมก็คือให้เลือกระหว่าง Time Walk Time Walk ที่สามารถ backtrack damage 1วิหลัง Time Walk ได้คืออมตะ 1 วิหลัง Time Walk ผมก็ว่ามันโกงนะ นี่เลยมี Time Zone ด้วยนะ เปลี่ยน Chrono เป็น Time Zone ก็คือเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมแทนนะ แล้วก็ ไม่หยุดเวลาแล้วแต่ทำให้ศัตรูช้าลงสุดๆ แล้วก็เพื่อนเนี่ยเร็วขึ้นสุดๆแทน คือเป็นเหมือน Faceless Void กึ่งๆ sup อะ ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจมากๆเหมือนกันเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสนุกกับ patch 7.36 และอยากดูฮีโร่ตัวไหนเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะ ถ้าคอมเมนต์ตัวไหนเยอะเนี่ยจะพยายามรีบหาตัวนั้นมาให้ก่อนนั่นเองฮะ ก็วันนี้ผมขอขอบคุณทุกคนนะที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะ แล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ